สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจมากคือเรื่องของผู้นำในแวดวงการศึกษา คือทุกวันนี้เนี่ยความท้าทายมันเยอะนะครับ ทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงเร็วๆ ความต้องการหลากหลายเอ่อวันนี้เราจะมาลองดูมุมมองว่า เอ๊ะ หลักธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยจะเข้ามาช่วยเสริมตรงนี้ได้ยังไงบ้าง เราจะอิงจากบทความวิจัยเรื่องการบูรณาการหลักพุทธธรรมกับภาวะผู้นำทางวิชาการนะครับ จากวารสารโบราณสหการศึกษาปี หกสาม เป้าหมายก็คือ อยากจะลองสกัดดูว่าหลักธรรมชุดที่เรียกว่าสัปปุริสธรรมเจ็ดเนี่ยมันจะช่วยผู้นำทางวิชาการรับมือกับความท้าทายต่างๆ แล้วก็เอ่อพัฒนาองค์กรได้ยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องมาเคลียร์กันนิดนึงครับว่า ภาวะผู้นำทางวิชาการที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในบทความเขาว่าไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ คือในบทความเนี่ยเขาจะมองเป็นว่าบทบาทหรือพฤติกรรมของผู้บริหารสถานศึกษานะคะ
ครับผม
ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ เลยอย่างการวางทิศทางกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ข้อตกลงร่วมกันในองค์กร
อือฮึ
ไปจนถึงเรื่องการปฏิบัติงานใกล้ชิด เช่น การดูแลคุณภาพการสอน การเรียนรู้ของนักเรียน แล้วก็เอ่อการสร้างบรรยากาศให้ทุกคนอยากเรียนรู้ในโรงเรียนประมาณนั้นค่ะ
ครับ ก็คือครอบคลุมทั้งภาพใหญ่และรายละเอียดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งบทบาทนี้จริง ๆ แล้วสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าคุณภาพผู้นำเนี่ยมันส่งผลกับคุณภาพสถานศึกษาโดยตรงเลย
อืม จริงด้วยครับ
โดยเฉพาะยุคนี้อะไรๆ ก็เปลี่ยนเร็วมาก ผู้นำที่เก่งอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอค่ะ ต้องมีหลักยึดที่มั่นคงด้วย
อ่า นี่เลยเป็นจุดที่หลักพุทธธรรมเข้ามาเกี่ยวใช่ไหมครับ บทความนี้เขาโฟกัสไปที่สัปปุริสธรรม เจ็ด
ใช่ค่ะ
ซึ่งเหมือนเป็นคุณสมบัติ เจ็ด อย่างของคนดีหรือผู้นำที่มีปัญญานะครับ ช่วยขยายความหลักธรรมชุดนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ สัปปุริสธรรม เจ็ด นะคะ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง. ธรรมัญญุตาค่ะ อันนี้คือรู้หลักการ รู้เหตุ เข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆ มันถึงเป็นแบบนั้น
อือหือรู้ why
ประมาณนั้นค่ะ สอง. อัตถัญญุตา อันนี้รู้ความมุ่งหมาย รู้ผล คือเข้าใจว่าทำสิ่งนี้เพื่ออะไร ผลที่อยากได้คืออะไร สาม. อัตตัญญุตา ข้อนี้คือการรู้จักตนเองตามความเป็นจริงเลยค่ะ จุดแข็ง จุดอ่อน ศักยภาพ บทบาทตัวเอง เหมือนเรารู้จักตัวเองจริง
ครับ การเข้าใจตัวเอง
ๆ ใช่ค่ะ สี่. มัตตัญญุตา คือรู้จักความพอดี รู้จักประมาณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป หาจุดสมดุลให้เจอ ห้า. กาลัญญุตา อันนี้ก็ตรงตัวค่ะ รู้กาลเวลาที่เหมาะสม รู้จังหวะว่าตอนไหนควรทำอะไร ตอนไหนควรรอ หก. ปริสัญญุตา คือรู้จักชุมชน รู้จักสังคม รู้บริบทแวดล้อม แล้วก็รู้วิธีวางตัวให้เหมาะสมกับแต่ละที่ประชุมหรือกลุ่มคน
ครับผม
และสุดท้าย เจ็ด. ปุคละปโรปรัญญุตา ข้อนี้คือรู้จักและเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของบุคคลค่ะ
โหฟังดู เจ็ด ข้อนี่คือครอบคลุมมิติสำคัญสำคัญของการเป็นผู้นำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้อาพอมันเป็นหลักการแบบนี้ พอจะเอาไปใช้จริงในบริบทบริหารโรงเรียนเนี่ยครับ มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง พอจะมีตัวอย่างที่บทความเขาชี้ให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ มีค่ะ มีการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะเอ่อธรรมัญญุตา หรือการรู้เหตุรู้หลักการเนี่ย มันก็จะเชื่อมโยงกับการที่ผู้นำสามารถออกแบบหลักสูตร หรือว่าเอ่อเอานวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้กับการสอนได้อย่างถูกจุดถูกหลักการ
อ่าฮะ คือไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามกระแส หรืออย่างอัตตัญญุตา การรู้จักตนเอง
ครับ ข้อนี้ดูสำคัญ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันเป็นพื้นฐานเลยของการครองตน การเป็นแบบอย่างที่ดี การรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ ต้องพัฒนาตรงไหนเพิ่ม คือการรู้จักตัวเองนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ผู้นำตัดสินใจอะไรได้อย่างมั่นคง
อืม
ส่วนมัตตัญญุตา การรู้จักประมาณ อันนี้จะเห็นภาพชัดๆ เลยในการบริหารทรัพยากร
อ่า ใช่ใช่งบประมาณคนเวลา
ใช่ค่ะ ทำให้มันคุ้มค่าที่สุด หรือการสร้างบรรยากาศการทำงานที่ไม่ตึงหรือไม่หย่อนเกินไป หาจุดที่มันพอดีพอดีอะค่ะ
ครับ แล้วข้อสุดท้ายที่ว่ารู้จักบุคคลล่ะครับ อันนี้น่าจะสำคัญกับทีมมาก
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ปุคคลปโรปัญญุตาเนี่ย คือหัวใจของการบริหารคนเลย การเลือกใช้คนให้ถูกกับงาน การส่งเสริมพัฒนาครูตามศักยภาพที่เขามี ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนอะ
ครับผม
หรือแม้แต่การเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจะช่วยสนับสนุนเขาได้ถูกทาง
ฟังดูแล้วหลักธรรมเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมเลยนะครับ แต่เหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้นำทำงานกับคนได้ดีขึ้นจริง ๆ เข้าใจสถานการณ์ตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ
โดยเฉพาะที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องรู้จักตนกับรู้จักคนอื่นนี่ ผมว่าน่าจะเป็นแกนหลักสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วแก่นของสัปปุริสธรรมเนี่ย มันคือการส่งเสริมปัญญาในการเป็นผู้นำนะคะ
อืม ปัญญา
ไม่ใช่แค่การนำตามตำแหน่งหรือตามอำนาจ แต่การนำด้วยความเข้าใจจริง ๆ เข้าใจงาน เข้าใจคน เข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจบริบทแวดล้อม
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง สร้างองค์กรให้มันก้าวหน้าไปได้
ครับ สรุปได้เลยว่าการนำหลักสัปปุริสธรรม เจ็ด มาปรับใช้เนี่ย ถือเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากนะครับ ที่จะช่วยยกระดับภาวะผู้นำทางวิชาการทำให้ผู้บริหารไม่ได้มีแค่ความสามารถหรือ competence อย่างเดียว แต่ยังมีคุณธรรม มีปัญญา เป็นฐานที่มั่นคงในการนำองค์กร ซึ่งผมว่ามันจำเป็นมาก ๆ ในยุคนี้เลย
ค่ะ และอาจจะมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ในโลกของการศึกษาที่มันทั้งซับซ้อนทั้งเปลี่ยนแปลงเร็วตลอดเวลาแบบทุกวันนี้เนี่ย การที่ผู้นำจะรู้จักตน หรือมีอัตตัญญุตาได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ตามหลักพุทธธรรมนั้นนะคะ มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดครับ
ในฐานะที่มันอาจจะเป็นเหมือนสมอเรือ ที่จะช่วยให้ผู้นำยืนหยัดตัดสินใจ แล้วก็นำทางองค์กรไปได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหว ท่ามกลางคลื่นลมของความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาตลอดเวลา